สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งครับในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางอังกฤษนะครับ เป็นแนวทางอังกฤษ ประจำวันศุกร์ที่3ครับ เมื่อคืนอังกฤษถ้าใครลากก็คงแตก เพราะมาทั้ง 9 ทั้ง 3 นะครับ เสียดายเหมือนกัน 39 ทะลึ่งไปนะ <laughs> ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ อังกฤษแต้มเดียวจริงๆครับ เสียดายจริงแต้มเดียวจริงๆ ก็ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ อังกฤษคืนนี้ฝากไว้ครับ ใครชอบ กดติดตามไว้ครับ จะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงครับ ถ้ามีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ช่วยดูให้ด้วยนะครับผม วันนี้อังกฤษเด่นสุดศูนย์ครับผม 00 10 50 60 90 00 แล้วก็ติด 4554 ไปครับ ร้อยมัด 5 ครับ อังกฤษออกผล 4 ทุ่ม 36 37 นาทีโดยประมาณนะครับ แล้วก็มารุ้นกันครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ชอบกดไลค์ครับ ใช่กดแชร์ อยาก take care กดติดตามครับ ถ้ามีโฆษณา อันนี้ย้ำนักย้ำหนาครับ อย่ากดข้ามครับ ช่วยดูแลด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนกันด้วยครับ แนวทางจากช่องน้อยๆ แอดมินสุดหล่อ <laughs> ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวเจอกันในเยอรมันครับ เมื่อคืนเยอรมันเด่น3มาจอ 3003 นะครับ ก็ ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ สวีดัสสวัสดีครับ เมื่อคืนนี้เยอรมันมาทั้งคู่นะครับ เสียดายเหมือนกันที่มันแยก ถ้า 5 3 5 0 คงจะแตกครับ แต่ 3 5 ไอ้ 3 กับ 5 มันแยกกัน โอเคครับ ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับผม